อันยองทุกคนเยลลี่รูปสัตว์อร่อยมากพี่ขาหนิงชิมแล้วเห็นปะเกือบหมดแล้วอ่ะคือแบบ <laughs> นึกว่าจะไม่ทันรีวิวแล้วประมาณนี้ ทั้งหมดเขาจะได้ทั้งหมด สามสิบ อันคุณพี่ขาของแบรนด์นี้พี่ขามีฮาลาลด้วยพี่นะอิสลามทานได้ประมาณนี้ จะเป็นเยลลี่รสผลไม้นี่ หนึ่งอันจะบรรจุ สิบเอ็ด กรัมค่ะคุณพี่นะ ทั้งหมด สามสิบ อันพี่ขาอันนี้รูปปลานี่แพ็กเกจคือได้มาตรฐานมาก แล้วแพ็กเกจก็จะระบุ รายละเอียดต่างๆ คุณพี่ขานะน่ากินไหมนี่ ใครที่แบบ fail fail แล้วลองมากินดูอารมณ์จะดีขึ้นมาก เพราะว่าน้องแบบอร่อย คลายเครียดประมาณนี้ อืม Gummy Animal Pop นี่มีฮาลาลด้วยพี่เห็นปะ ก็คือมีทั้งตัวแพ็กเกจตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ก็คือเขาระบุให้หมดเลย จะเอาอะไรเข้าปากก็ต้องคิดให้ดีๆ อ่านให้ดีๆนะประมาณนี้นะเออ มันต้องแบบรายละเอียดขนาดนี้เลยนะ เวลาแบบ จะขายของกินนู่นนี่นั่นประมาณนี้ ไม่เหมาะสำหรับเด็กสามขวบนะคะนะ เพราะว่าน้องเป็นเยลลี่อะเนาะ อร่อยพี่รสอะไรไม่รู้แต่ว่าสีนี้ อันนี้ลูกปลาหมึก นี่ อันนี้รสสตรอเบอรี่แน่นอนประมาณนี้ เวลาเราแบบซื้อขนมกินอะไรประมาณนี้ก็ต้องดูแพ็กเกจประมาณนี้นะเออ เขียนมาให้ครบนู่นนี่นั่นประมาณนี้ เป็นการใส่ใจอย่างหนึ่งประมาณนี้นะสำหรับผู้บริโภคประมาณนี้ แค่รายละเอียดก็รู้แล้วปลอดภัยเธอ อ่ะ นี่ อันนี้รูป ปลาหมึก ตัวนี้รสสตรอเบอรี่แน่นอน อืม อืม ไม่ใช่ แตงโม อืม สตรอเบอรี่ มันจะมีเกล็ดน้ำตาลด้วยตรงนี้ อืม คือกินอยากกินเยอะในแต่ละวันนั่นแหละ อืม ถ้ากินเยอะก็ไม่ดี อืม แต่ถ้าขาดก็ไม่ได้ประมาณนี้ อะไรที่มันมากเกินไปก็ไม่ดี อะไรที่แบบน้อยเกินไปก็ไม่ดี ถูกไหมคุณอร่อย อืม นี่คือแบบต้องกินทีเดียวห้ารสเลยเหรอ พักครึ่งก่อนได้ไหม แปลจากไทยเป็นอังกฤษ ข้อมูลโภชนาการพี่มีแคลอรี่ สี่สิบ แล้วก็ มีคาร์โบไฮเดรต สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีน้ำตาลรวมที่เพิ่มเข้ามา แปด กรัม ทั้งหมด สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อะไรอีก แล้วก็ วิตามินซี สิบสาม กรัม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีส่วนผสมของน้ำตาลกลูโคส น้ำแอปเปิ้ล ห้าเปอร์เซ็นต์ สารปรุงแต่ง นี่สามารถเก็บได้ถึง สิบสอง เดือนเลยค่ะ แล้วก็ มีนี่จะมีตัวแทนจำหน่ายด้วย คุณพี่เขาจะระบุให้หมดเลย แล้วก็ผู้ผลิต นี่ มีผู้ผลิตด้วย นี่นะคะ แล้วก็ มีเลขใบอนุญาตผลิตอาหารโลก นี่ใบรับรองอย.ก็มีพี่ค่ะ เห็นปะเขาระบุให้หมดเลยคุณพี่นะ แล้วก็วันหมดอายุก็มี เออ มีฮาลาลด้วยแล้วก็นี่ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสามปี ก็คือหนิงกินได้ใช่ไหมคือหนิงแบบอายุเกินแล้วถูกปะ อายุสมองประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจคุณพี่หนิงปักหมุดให้แล้วประมาณนี้นะ เป็นขนมแบบวิตามินซีอยู่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะนะ แล้วก็มีหลายรสด้วยประมาณนี้นะ มีประโยชน์ด้วยแล้วก็นะอร่อยด้วยแต่ว่าอย่ากินเยอะนะคะ โอเคไหมนะคะอ่ะแนะนำเลยค่ะคุณพี่ ใครได้คูปองจัดส่งฟรีก็สั่งซื้อได้เลยนะคะนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบยอดคูปองส่งฟรีสูงๆแนะนำให้เข้าไปดูในร้านของเขาได้นะเออซื้อของในร้านเดียวกันจะได้จัดส่งฟรีคุณพี่ค่ะนะ ซื้อหลายๆอันประมาณนี้ได้จัดส่งฟรีคุ้มค่ามากประมาณนี้นะเออสามสิบบาทสี่สิบบาทก็เงินคุณพี่ขาบอกเลยนะเออนะอ่ะหรือว่าหารกับเพื่อนบ้านก็ได้คนละอันสองอันนะซื้อมาลองกินดูคุณพี่ค่ะนะราคาก็ร้อยกว่าบาทหนึ่งที่มาร้อยเก้าเก้าจัดส่งฟรีคุณพี่ค่ะนะใครได้ราคาต่ำกว่าหนึ่งร้อยเก้าเก้าลองซื้อไปชิมดูค่ะคุณพี่นะเออปลอดภัยคุณพี่ขามีอย.ด้วยนะเออการันตีจาก TikTok คุณพี่ นี่ต้องชิมต่อไหมอ่ะอันนี้สีอันนี้อันนี้ลูกกล้วยอันนี้เป็นกล้วยนะแล้วก็อันนี้ลิ้นจี่อันนี้ลิ้นจี่น่ารักเวอร์นะคะนะ อันนี้น่าจะเป็นเลมอนหรือเปล่าประมาณนี้นะอันนี้แตงโมอันนี้แตงโมเออโอเคป่ะนะอ่ะ เดี๋ยวหนิงลองชิมให้อีกอันนึงอ่ะใครสนใจหนิงปักหมุดแล้วคุณพี่ขานะเออร้านนี้นะ สนใจปักหมุดแล้วค่ะคุณพี่